สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมานำเสนอรีวิวนะคะ เป็นตัวเขียนคิ้วนั่นเอง เพราะว่าวันนี้นะคะ หน้าก็คือแต่งเสร็จแล้วเหลือคิ้วใช่ไหม เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าปอจะนำเสนอเป็นตัวไหน ปอขอบอกเลยค่ะว่าเป็นของถูกและดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่จากแบรนด์มิสทีนนั่นเอง เพื่อนๆรู้จักกันใช่ไหมล่ะ เป็นรุ่น Push Brow Shapener นะคะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เขาจะมีมาทั้งหมดอยู่ 3 สีนะคะ ซึ่งด้านหนึ่งจะเป็นสีของ Eyebrow นะคะ และอีกด้านหนึ่งจะออกแนวเหมือนคอนซีลเลอร์นะคะ ใช้ในการเก็บส่วนที่ เป็นส่วนเกินหรือว่าเลอะออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งปอก็สวอชสีออกมาได้เป็นสีแบบนี้นะคะ โดยสีข้างบนนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นสีน้ำตาลกลาง แต่ปอรู้สึกว่าเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็เบอร์ที่3นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่ว่าปอรู้สึกว่ามันเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ ก็มาดูกันถึงเรื่องตัวแท่งกันนะคะ ตัวแท่งนี้ก็จะเป็นแบบเปิดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หมุน แปรงก็จะออกมาค่ะ และด้านในของตัวนี้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เนื้อครีมอยู่ ซึ่งปอขอบอกเลยว่าแค่จิ้มจิ้มมานิดเดียวก็สามารถปาดได้ขนาดนี้แล้ว ค่ะ และส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีวิธีการใช้ที่เหมือนกันค่ะ คือเปิดออกมา หมุน แต้ม แล้วก็ปาดค่ะ ใช้งานง่ายเลยใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้ปอก็จะมาสาธิตเป็นสีน้ำตาลเข้มให้ได้รับชมกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมปอออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเอง ก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในความรู้สึกปอก็จะเป็นเบอร์1 ก็มาเริ่มกันเลยค่ะว่าเขาสามารถกลบ จุดที่บกพร่องของคิ้วเราได้หรือเปล่านะคะ ก็จิ้มๆนิดนึง การวาดโครงคิ้วของปอนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างล่างก่อนนะคะ นี่ก็วาดไปเลย อยากให้คิ้วยาวแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะ แล้วก็คิ้วข้างบนค่ะ แล้วก็ระบายส่วนข้างในของคิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของหางคิ้วปอก็ต้องการความเข้มนะ ปอก็จะจุ่มเพิ่มนะคะ แล้วก็วาดไปที่หางคิ้ว นี่ก็จะได้คิ้วแบบนี้เลย จากที่ไม่มีคิ้วนะคะ ปอก็รู้สึกว่าเขาให้ความเป็นธรรมชาตินะ แบบไม่ได้ดูเข้มเกินไปอะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บ ให้คิ้วดูเป๊ะนะคะ ปอจะเก็บใต้ท้องคิ้วค่ะ เห็นไหม แต่ว่ามันก็ยังมีแบบส่วนที่โดดๆใช่ไหม เราก็จะใช้นิ้วนะคะ เกลี่ย แตะๆนิดนึง ให้มันกลมกลืนเท่านั้นเอง นี่ก็จะได้คิ้วที่มีเชฟมากขึ้นนั่นเองนะคะ เก็บส่วนหางคิ้วนิดนึงค่ะ แค่นี้คิ้วก็เป๊ะแล้วนะคะ ก็มาทำกันทั้งสองด้านเลยดีกว่าเนาะ จิ้มจิ้ม ก็วาด นี่ข้างนี้มันเหมือนจะเลอะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะยังไม่เช็ดเนาะ คือถ้าไม่อยากให้เลอะก็คือจิ้มมานิดเดียวนะคะ แต่นี่คือแบบปอรู้สึกว่าปอจิ้มมาเยอะเหมือนกันอะ ก็วาดลงไป นี่จะเห็นไหมว่า คิ้วข้างนี้นะคะ คือปอมองกระจกไม่ถนัดมันก็จะดูหนาใช่ไหม แล้วก็จะมาเก็บด้วยคอนซีลเลอร์กันเลยค่ะ เล็งก่อนนะคะว่า ใต้คิ้ว ใต้คิ้วก็เก็บให้คมๆไปเลยเนาะ คือคำเตือนนิดนึงนะคะ เวลาแตะขึ้นมาแตะมาพอประมาณก่อนนะ ถ้าไม่พอก็ค่อยเพิ่ม เพราะปอรู้สึกว่า ถ้าแตะมาเยอะแล้วมันก็จะเลอะเทอะแบบเนี้ย แล้วก็ส่วนของข้างบนคิ้วนะคะ ให้มันเท่าๆกับข้างนั้น แล้วก็เก็บไปเลย เห็นไหม แค่นี้เอง คิ้วหนาๆเราก็จะหายไปนะคะ สำหรับเนื้อคอนซีลเลอร์นะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อที่แบบยุ่นๆน่ะ คือแบบอ่อนนะคะ ก็จะค่อยๆแตะ เราอาจจะมาแตะที่หลังแบบควักแล้วแตะที่หลังมือก่อนแล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะ ส่วนตัวด้านที่เป็น eyebrow นะคะ ก็คือสีเขาแบบปาดไปปุ๊บมันจะแบบรู้สึกว่าแห้งเร็วอะค่ะ ก็ค่อยๆจิ้มแล้วก็ค่อยๆวาดกันนะคะ เพื่อให้แบบได้คิ้วที่ได้รูปทรงแบบนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยาก ลิ้มลองเจ้าตัว Mistine Push Brow ค่ะ ส่วนราคานะคะ จะเป็นราคาเปิดตัวอยู่ที่ 100 กว่าบาทอะค่ะ ก็ไปลองหาดูตามแคตตาล็อก Mistine นะคะ ส่วนวันนี้ปอก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย